บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับพืชผักไว้มากมาย หลายคนก็บอกว่าน้ำรากใบเตยช่วยรักษาโรคเบาหวาน และเมื่อ หก ปีที่ผ่านมามีข่าวแชร์กันว่าเจอต้นมักกะลีผลของจริงอีกด้วย เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า น้ำรากใบเตยรักษาเบาหวาน ห้า วันหายจริงหรือ
สรรพคุณยาไทยเตยที่จะใช้ได้ในเรื่องของการลดน้ำตาลเนี่ยก็คือเตยหอม โดยใช้ตัวรากต้องเป็นเตยหอมนะ เป็นยาพื้นบ้านตำรับยากลางบ้านจริง ใช้ลดน้ำตาลที่หมอพื้นบ้านใช้กันมา แต่ว่าที่บอกว่า ห้า วันแล้วเห็นผลอันเนี้ยไม่จริงนะคะ
ถ้าจะให้บอกว่ากินยาหรือว่ามีสมุนไพรอะไรแล้วห้าวันหายเนี่ยไม่ควรแชร์ครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อ การกินสมุนไพรอาจจะช่วยบรรเทาอาการได้ก็จริง แต่โรคเรื้อรังอย่างเบาหวานก็ไม่มีทางที่จะหายขาดได้ภายใน ห้า วันแบบที่เขากล่าวอ้างนะครับ อันดับที่ สี่ สรรพคุณของใบหม่อนจริงหรือ
จริงค่ะ แต่ว่าจะมีบางประเด็นที่ต้องระวังการเข้าใจผิด สารสกัดจากใบหม่อนสามารถที่จะลดไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้ แต่ปริมาณที่ใช้ก็ยังไม่ได้สามารถที่จะบ่งบอกชัดเจนว่าจะดีกว่ายาที่แพทย์ใช้ในการรักษา
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วน แต่ก็มีบางส่วนที่อาจทำให้เข้าใจผิดได้ครับ ใบหม่อนแม้จะมีประโยชน์มากมาย แต่การกินเพื่อหวังผลให้รักษาโรคแทนการใช้ยาอาจจะไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องนักนะครับ อันดับที่ สาม เตือนต้นตีนเป็ดมีพิษอันตรายจริงหรือ
มีพืชสองชนิดนะครับที่เรียกว่าตีนเป็ดอย่างแรกเนี่ยคือตีนเป็ดน้ำส่วนพืชอีกต้นหนึ่งชื่อว่าพญาสัตบรรณเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางหรือไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ดอกเนี่ยจะมีขนาดเล็กมีกลิ่นรุนแรงส่วนสำหรับต้นตีนเป็ดน้ำเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างก็คือว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางไม่สูงใหญ่เท่าพญาสัตบรรณดอกของตีนเป็ดน้ำเนี่ยจะมีดอกสีขาวตรงกลางเนี่ยมีจุดแต้มสีเหลืองที่มีพิษร้ายแรงก็คือต้นตีนเป็ดน้ำถ้าเราบริโภคเมล็ดของต้นตีนเป็ดน้ำเข้าไปอาจจะทำให้หัวใจเต้นช้าลงจนถึงหัวใจหยุดเต้นได้ตัวต้นพญาสัตบรรณก็จะมีสารคาร์ดิแอกไกลโคไซด์อยู่ในเปลือกต้นสารตัวนี้ไม่ได้ออกมาจากกลิ่นครับไม่ต้องกลัวว่ากลิ่นของต้นพญาสัตบรรณจะมีความเป็นพิษร้ายแรง
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อ เพราะต้นตีนเป็ดที่พบในประเทศไทยไม่ได้มีพิษร้ายแรงนะครับ แต่หลายคนก็แพ้ได้กลิ่นและวิงเวียนศีรษะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงเดินออกมาให้ห่างจะดีกว่าครับ อันดับที่ สอง สิบสี่ สรรพคุณหนานเฉาเวย หรือป่าช้าเหงาจริงหรือ
หนานเฉาเว่ยเนี่ยเป็นพืชในตระกูลเดียวกับพญายอฟ้าทลายโจร พืชกลุ่มนี้ก็ช่วยลดการอักเสบ ลดการปวดได้ ต้นนี้แพร่เข้ามาในเมืองไทยน่าจะ สิบยี่สิบ ปีแล้ว
แล้วถ้าจะกินหนานเฉาเว่ยนี่แหละครับ
ใช้ใบสดล้างทำความสะอาด แล้วก็เคี้ยวไม่เกินวันละสามใบ
แต่บางคนอาจต้องระวัง
ผู้ที่ใช้เนี่ยคงต้องสังเกตอาการตัวเอง ตัวหนานเฉาเว่ยเนี่ยลดน้ำตาลในเลือดเร็วมาก บางคนที่น้ำตาลในเลือดไม่สูง ก็มีโอกาสเสี่ยงทำให้น้ำตาลยิ่งต่ำกว่าปกติ ใจสั่นหน้ามืด หรือว่าถ้าเป็นมากๆก็อาจจะช็อกได้
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ใน สิบสี่ สรรพคุณส่วนใหญ่ยังไม่มีหลักฐานยืนยัน ทั้งหมดยังเป็นในสัตว์และหลอดทดลอง ยังไม่ควรแชร์
สรุปแล้วเรื่องนี้มั่วอย่าแชร์นะครับ เพราะ สิบสี่ สรรพคุณที่ว่า ยังไม่มีหลักฐานรองรับ ระมัดระวังไว้ก่อนจะนำมารับประทานจะช่วยลดความเสี่ยงอันตรายที่จะตามมาได้นะครับ และอันดับที่หนึ่ง ต้นมักกะลีผลมีจริงหรือ
ต้นมักกะลีผลจะเป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่มาก และจะออกลูกเป็นผู้หญิงเปลือย แต่ต้นนี้ก็จินตนาการขึ้นมาครับมีต้นเดียวแต่ตัวต้นอื่นผมก็ยังไม่เห็น ในโลกนี้ผมว่าไม่มีนะ
สถานที่แห่งนี้คือสวนป่าหิมพานต์นะครับ สร้างโดยดรอรุณชัยเสรี มีสัตว์หิมพานต์สวยๆหลายชนิดเลยครับ ส่วนต้นมักกะลีผลนี่ก็สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเป็นปูนซีเมนต์หุ้มไฟเบอร์กลาส กิ่งก้านใบผลทำจากไฟเบอร์กลาสครับ
สร้างต้นนี้ขึ้นมาในราคา สามแสนห้าหมื่น บาท ไฟเบอร์กลาสครับ ข้างในจะเป็นปูน เป็นปูนหุ้มด้วยไฟเบอร์กลาส
น่าเสียดายที่นักท่องเที่ยวบางคนไม่แค่เชื่อว่าเป็นมักกะลีผลของจริงนะครับ แถมยังสอยขโมยกลับบ้านไปด้วยนะครับ เขาบอกว่าหายไปเกือบ สามสิบ ตัว จากที่สร้างไว้ ห้าสิบสอง ตัวครับ สรุปแล้วเรื่องนี้มั่วอย่าแชร์นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคลิปที่แชร์กันเป็นงานประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติ ไม่ใช่ของจริงตามที่เข้าใจกันนะครับ พืชผักสมุนไพรหลายชนิดก็ช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้จริง แต่หลายชนิดก็มีอันตรายแฝงอยู่มากมาย ดังนั้นเราจึงควรตรวจสอบให้แน่ใจ และที่สำคัญปรึกษาแพทย์ก่อนจะตัดสินใจกินอะไรเพื่อรักษาโรคเพื่อความปลอดภัยของตัวเรานะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ครับโซเชียลตอนนี้ก็รวดเร็วไปหมดนะครับ อยากให้ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม